สวัสดีค่ะ วันนี้ทาง TradeRider นะคะ ก็จะมาทดลองเทรดค่ะกับโบรกเกอร์ Multibank Group กัน อันดับแรกนะคะ เราก็เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของโบรกเกอร์ค่ะ จากนั้นก็เข้าไปที่แพลตฟอร์มตรงแถบเมนูด้านบนของเว็บไซต์ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปที่ศูนย์ดาวน์โหลดค่ะ ก็จะเห็นแพลตฟอร์มทั้งหมดที่ทางโบรกเกอร์มีให้ใช้งานกันเลยนะคะ ให้เราเนี่ยเลือกดาวน์โหลดแพลตฟอร์มที่เราต้องการค่ะ จากนั้นก็กดติดตั้งแพลตฟอร์มตามอุปกรณ์ที่เราใช้งานกันอยู่ หรือว่าอุปกรณ์ที่เราต้องการจะเทรดกันเลยนะคะ จากนั้นก็ทำการเปิดไฟล์ที่เราได้ทำการดาวน์โหลดขึ้นมาค่ะ ให้ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเราทำการติดตั้งแพลตฟอร์มเรียบร้อยแล้วเนี่ย ระบบนะคะก็จะขึ้นให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์ของโบรกเกอร์ค่ะ ถ้าสมมุติว่าไม่มีเซิร์ฟเวอร์ที่ตรงกับบัญชีของเรานะคะ ให้เราทำการเพิ่มเซิร์ฟเวอร์เข้าไปค่ะ โดยกดเข้าไปที่เครื่องหมายบวก จากนั้นนะคะก็ Copy ชื่อเซิร์ฟเวอร์ในบัญชีเทรดของเราค่ะ มาวางไว้ในช่องว่างตรงนี้ แล้วกดสแกนชื่อเซิร์ฟเวอร์ค่ะ ก็จะปรากฏชื่อเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ จากนั้นก็กด next ค่ะ เลือก existing trade account กรอกบัญชีเทรด และก็รหัสลงไปเพื่อล็อกอินเข้าใช้งานแพลตฟอร์มค่ะ จากนั้นนะคะก็กด finish หากเราล็อกอินถูกต้องนะคะ ด้านมุมขวาล่างเนี่ยก็จะขึ้นเป็นขีดสีเขียวๆแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราได้ล็อกอินเข้ามาใน MetaTrader 4 แล้วนะคะ เราก็จะเห็นช่องสินค้าที่อยู่ด้านซ้ายมือที่ทางโบรกเกอร์เนี่ยจัดไว้ให้อยู่แล้วนะคะ 4 คู่เงินด้วยกัน หากใครนะคะต้องการดูสินค้าอื่นๆที่ทางโบรกเกอร์ Multibank Group มีให้เนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ View Symbol สินค้าทั้งหมดนะคะก็จะขึ้นมาให้เราเลือกแบบนี้ค่ะ ซึ่งทางโบรกเกอร์ Multibank Group นะคะเขาก็มีสินค้าให้เราเนี่ยเลือกค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคู่ทองนะคะ พาราเดียม คู่เงินใน Forex Futures หรือว่าหุ้นก็มีค่ะ บอกได้เลยว่าเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะคะ มีให้เลือกกันจนตาลายเลยทีเดียว ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคู่เงินที่เราต้องการเทรดกันบ้างดีกว่าค่ะ เราก็จะเข้าไปดูคู่เงินที่เราสนใจนะคะ จากนั้นเนี่ยพอเราเลือกได้แล้วว่าเราต้องการจะเทรดตัวนี้นะคะ ก็ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปที่หน้าคู่เงินค่ะ ก็จะเห็นว่าสัญลักษณ์ข้างหน้าคู่เงินที่เราเลือกนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ คู่เงินที่เราเลือกนะคะ ก็จะเข้าไปอยู่ในตารางด้านซ้ายมือแบบนี้ค่ะ เมื่อเราเลือกคู่เงินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการปิดหน้าต่างตรงนี้ไปได้เลย เรานะคะก็จะเอาคู่เงินที่เราเลือกเข้ามาในช่องกันนะคะ ก็คลิกลากเข้ามาแล้วก็กดขยายได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นหน้าต่างเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูค่า spread กันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าค่า spread คู่ทองนะคะ จะวิ่งประมาณที่เท่าไหร่ เราก็คลิกขวาตรงคู่เงินหรือว่าคู่ที่เราต้องการจะเทรดนะคะ จากนั้นก็เลือก spread ค่ะ แล้วก็ขยายช่องให้เห็นชัดกันนิดนึง ค่า spread ที่วิ่งจริงนะคะ ก็จะอยู่ที่ 35 ค่ะ ก็จะเห็นเลยนะคะว่าค่า spread เนี่ยนิ่งมากๆ ไม่มีแกว่งไปไหนเลยใช่ไหมคะ ส่วนตารางกราฟเนี่ยหากใครไม่ชอบเส้นเยอะๆแบบนี้นะคะ เราก็สามารถทำการลบได้ค่ะ โดยคลิกขวาเลือก grid ค่ะ ที่เป็นตารางเส้นๆแบบนี้ก็จะหายไปแล้วนะคะ ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองส่งคำสั่งกันบ้างดีกว่าค่ะ สัก 0.05 หลอตละกันนะคะ ว่ามันจะมี delay หรือเปล่า หรือว่ามันจะรวดเร็วแค่ไหน เดี๋ยวเราจะมาลองตั้ง stop loss กับ take profit กันด้วยดีกว่าค่ะ เมื่อเราตั้งค่า lot แล้วก็ stop loss take profit อะไรของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเปิด order buy กันดีกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ คาดว่ากราฟทองเนี่ยมีแนวโน้มที่กำลังจะขึ้นค่ะ คำสั่งก็ติดไวมากๆเลยนะคะ ไม่มี delay แล้วก็รวดเร็วมากๆนะคะ จากที่เห็น เมื่อเราทำการเปิดออเดอร์แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราทำการรอสักระยะหนึ่งแล้วกันค่ะ ตอนนี้กราฟของเราก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดออเดอร์กันดีกว่า หากใครนะคะที่กดส่งคำสั่งซื้อขายเป็นครั้งแรกนะคะ ทางระบบเนี่ยก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ให้เราคลิกที่ช่องสี่เหลี่ยม แล้วกดโอเคค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราทำการกดปิดออเดอร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ คำสั่งปิดออเดอร์นะคะ ก็ถือว่ารวดเร็วพอสมควรเลยนะคะ สั่งปิดตอนไหนได้ตอนนั้นไม่มี delay เลยใช่ไหมคะ จากที่เห็นในคลิป ถือว่า โบรกเกอร์ Multibank Group นะคะ มีสินค้าให้เราเลือกเนี่ยครบครันแล้วก็เยอะมากๆเลยค่ะ เหมาะกับนักเทรดที่ต้องการเทรดหลากหลายคู่เงินนะคะ ส่วนในเรื่องของการส่งคำสั่งนะคะ ก็รวดเร็วมากๆเลยทั้งเปิดออเดอร์หรือว่าปิดออเดอร์นะคะ ไม่มี delay เลยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ทาง TradeRider เนี่ยจะมาสาธิตวิธีการถอนเงินกันค่ะ ออกจากบัญชีเทรดของ โบรกเกอร์ Multibank Group กันค่ะ ว่าจะรวดเร็วแค่ไหนนะคะ หรือว่าต้องใช้ระยะเวลานานแค่ไหนกว่าเงินจะเข้าบัญชีของเรานะคะ ดังนั้นนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ TradeRider ด้วยนะคะ